เป็นเสียงของเปรต พระเจ้าพิมพิสารก็เลยทูลถามว่า ถ้าหม่อมฉันจะถวายทานในเช้านี้ เพื่ออุทิศทานให้พวกเขาได้หรือไม่ พระเจ้าเลยตอบว่า มหาบพิตร ได้สิ มหาบพิตร พระราชาจึงกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จเสวยภัตตาหารที่พระราชนิเวศ เพื่อจะอุทิศทานให้แก่หมู่เปรต พระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินประทับที่เขาจัดไว้ในพระราชนิเวศ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ พอหมู่เปรตได้รู้ต่างพากันดีใจ วันนี้พระราชาจะทรงอุทิศทานให้แก่พวกเรา พวกเราจะได้ทิพย์สมบัติ จึงพากันมายืนอยู่ตามที่ต่างๆ บริเวณพระราชนิเวศบ้าง พระพุทธเจ้าทรงแสดงพุทธานุภาพให้พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นเปรตเหล่านั้นเบื้องหน้าของพระองค์ เมื่อพระราชาประทับนั่งแล้ว ทรงถวายน้ำทักษิโณทก ตรัสอุทิศเจาะจงว่า ขอทานนี้จงเกิดแก่หมู่ญาติของเรา Idaṃ no ñātīnaṃ hotu ขอญาติทั้งหลายจงมีสุขเถิด Sukhitā hontu ñātayo พวกเปรตได้รับการอุทิศทานแล้วอนุโมทนา ทันใดนั้นก็ปรากฏสระโบกขรณี เต็มไปด้วยดอกบัว เปรตทั้งหลายได้เห็นก็ดีใจ และลงไปอาบน้ำดื่มน้ำ ระงับความกระหาย ขจัดความเศร้าหมองทางกายได้ในสระงามนั้น พระราชาทรงถวายข้าวยาคู ของเคี้ยวของกินแล้วตรัสอุทิศอีกว่า เปรตต่างก็พากันอนุโมทนา ของเคี้ยวของกินอันเป็นแก่หมู่เปรต พวกเขาพากันบริโภคอาหารทิพย์นั้น จนมีร่างกายเอิบอิ่ม พระราชาทรงถวายผ้าและเสนาสนะ เปรตก็พากันอนุโมทนา แล้วบังเกิดผ้าทิพย์ ยานทิพย์ ปราสาททิพย์ และที่นอนทิพย์ พระราชาทอดพระเนตรแล้วทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง เรื่องราวที่เล่ามาในโยมที่เทศน์มานี้ มีองค์ประกอบสามประการ ที่ ความสุข และพระธรรมเทศนา ติโรกุเทนสูตร ท่านว่าทักษิณาคือการให้ การอุทิศจะสำเร็จด้วยองค์ประกอบสามคือ หนึ่ง การอุทิศของทายกผู้ให้ทาน เปรตทั้งหลายอนุโมทนาด้วยตนเอง ผู้รับทานเป็นทักขิไณยบุคคล เป็นเนื้อนาบุญที่ดี เช่น พระอริยเจ้าทั้งหลาย ครั้นศาสดาเสวยเสร็จ ทรงอนุโมทเทศนา
ចប់ទៅនិយាយ
เทนสุ